บกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืน ลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืนลมพาน้ำมาเป็นคลื่น ลมพาน้ำมาเป็นคลื่นหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเลหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล
ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทพัดกันพัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืน ลมเกิดจากความร้อนแรงเป็นประจำทุกวันทุกคืนลมพาน้ำมาเป็นคลื่นลมพาน้ำมาเป็นคลื่นหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเลหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล
เริ่ม
ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืน ลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืนลมพาน้ำมาเป็นคลื่นลมพาน้ำมาเป็นคลื่นหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเลหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล